68 มันจะเย็นคือ
รถเกี่ยว DC-60 ปรับปรุงใหม่ทั้งคันค่ะ
เวลารอบที่เราเกี่ยวข้าวนะ
ของเฮียสมชายกนกเลิศ
มันจะไม่เร่งเหมือนกับ 70ตัวใหม่ๆมันจะเกี่ยวเบาๆ
บ้านนางเลิศ ตำบลพุ่มแกอำเภอนาแก จังหวัดนครพนมค่ะ
เกี่ยวเบาๆมันก็ได้พวกนี้นะ
ได้เอาของ60เนี่ยนะ
ถ้า ใช่ถ้าเป็น660 68แล้วก็70ตัวแรก
สวยมากเลยค่ะ
ครับ
ๆตัวไม่เกินปี 56เกี่ยวดี
ช่างเด่นก็กำลังอธิบายงานให้กับลูกค้าชายน้อยทำคลิปค่ะ
พวกนี้แล้วทีนี้ไปเกี่ยวมันก็ประหยัดน้ำมัน
รถคันนี้
พวกนี้
ครับแต่นี้ผมว่าน่าจะใช่ตัว
ทำลูกดาว 6แฉกนิ้วกวักรถเกี่ยวใหญ่นะคะ
ทีนี้เลยประหยัดน้ำมัน
ตัวนี้ไม่มีปัญหาตัวนี้นะมันรถ
ปูพื้นปากพื้นคอพื้นสกรู 1-2 ฝาตู้นวดขอบตู้นวดเป็นเลสทำเครื่องทำเกียร์ทำช่วงล่าง
ที่ไป เข้าหา แรก
ถ้าเกิด
เช็คระบบลำเลียงใหม่ชุดไล่เบาใหม่ค่ะ
น่าจะเป็น ความฝันให้อีกหลายๆคันที่มี DC-60
เพราะว่าตัว68ที่ผมทำไปนะที่รถค้าไปเกี่ยวข้าว น้ำมัน1,000เกี่ยวข้าวได้เกือบ20
ให้ดูนะคะ
มันแบบข้าว ใต้
แต่ละส่วน
มันไม่เปลืองน้ำมัน
ไม่เกินน้ำมัน
ใช่ เกี่ยวก็รอบปกติคือไม่ได้ทดอะไรนะไม่ได้ทดโมเล่ไม่ได้ทดอะไรนะ
เนี่ยนะคะ เราทำฟางตกร่องกลางให้กับลูกค้าเลยค่ะ
ก็ เป็นรอบเดิม แต่มันเกี่ยวไม่ได้
นี่ค่ะ
ออกมา
คือถ้ารถนี้ถ้ามันเร็วเกินไปก็
ตุดซิ่งของทางอู่ประสิทธิ์โชคการช่างเลยนะคะ
มาครับพี่น้อง
ออก ถ้ามันเร็วเกินไปการนวดอะไรมันไม่ได้เราก็ต้อง
แบบซ้ำรถไม้เลยครับ
เหมือนรถ
มีวิธีตัวนี้
ใหม่เลยค่ะ
มันจะมี
ท่อสายน้ำมันต่างๆเราเปลี่ยนให้ใหม่นะคะ
อะไรของมันให้อยู่ แต่ถ้าเป็นแบบเราตกแต่งได้
อุปกรณ์ไฟเช็คให้ใหม่
ถ้าเดินเร็วรอบต่ำมันไม่ได้
สวยมากๆค่ะ
ไม่ได้
เพราะว่า รอบตู้นวดมันจะนวดเข้า
สนใจงานตกแต่งรถเกี่ยว
มันจะต้องซ้ำ
ถึงไอ้ตัวนี้มันเดินเบาจากนั้นกว่าเดิน
บิวใหม่ทั้งคันก็โทรมาได้ที่เบอร์ 061-6263232 ค่ะ
ได้เอาเร่ง
ในอัตราของเขานี่แหละ
อู่ประสิทธิ์โชคการช่างสกลนครค่ะ
เอางานของเรานี่แหละว่า
โอ้เต็มร้อยเลยเนี่ย
เต็มร้อยเลย
ใช่ครับสวยครั้งแรกก็โอ้ไม่แบบไม่ไหว
ตอนแรกว่าไม่เชื่อแล้วว่า
ตอนซื้อมาทีแรก
นี่ว่าคนครับ
จะทำสวยขนาดนี้เรา
โอ้
ใช่
ไม่คิดว่ามันจะออกมาถึงขนาดนี้เนาะ
ออกมาไม่นึกว่าจะออกมาสวยขนาดนี้
ค่ะ
แล้ว60ด้วยเนาะโอ้โหรถเจ้าคุณปู่มาสวยขนาดนี้แถวนี้
ใช่
โอ้รถ
ก็แม่
เกือบ20 ปีแล้ว
ใช่รถเกือบแล้วล่ะ
ตั้งแต่ปี
55อันนี้55ครับ
55
แต่ต้องก็อยากจะลองเกี่ยวดูก่อนเนาะป๋าเนาะว่าประสิทธิภาพในการทำงานพวกมันจะ
ใช่ครับ
ดีกว่าเดิมไหมเนาะ
ใช่ครับต้องลองดูก่อนว่าจะ
เดี๋ยวช่วงถ้าป๋าเกี่ยวข้าวเสร็จปีนี้เดี๋ยวผมจะขอมาถามสอบถามดูว่าผลงานของอู่ประสิทธิโชคการช่างที่ทำมาให้ป๋ามันจะเป็นยังไง
เก็บ ครับ
ป๋าอยู่บ้านตลอดไหมครับ
ผมไม่ได้อยู่นะครับ ถ้า
แล้วใครเป็นคนขับครับ
คนนี้จะเป็นคนขับให้
โอ้เดี๋ยวผมมาถามดูพอเด้อ
อ๋อ คนขั
ว่า
บด้วยนี่คักแล้วว่าได้รถคันใหม่แล้วอ่ะ
ลองเบิ่งเราพอ
บ่แล้วบ่ได้เคยขับจักเทื่อแต่ก็สิขับได้
ตอนมาเห็นตอนแรกนี่อยากขับบ่เห็นตอนแรกเลยบ่อยากขับ
คือบ่ลองติดเครื่อง
บ้านนี้มาเห็นตอนนี้อยากขับบ่บ้านนี้
ขับเลยเนาะ
โอ้อยากขับมาเห็นบ่
คือบ่ลองติดเครื่องแล้วขึ้นตู้นวดขึ้นหัวเกี่ยวเบิ่งมันเป็นแนวใด
เออบ่ยากดอกละ
ค่ะ
ขับทุกรถแล้วแต่รถนี่ยังบ่เคยขับ
เราเกี่ยวบ่เคยครับ
ค่ะ
บอก